ถ้าในวันนี้นะคะ คุณกำลังเจอกับความทุกข์ใจอยู่ แล้วคุณรู้สึกจมจ่อมกับมัน แล้วคุณก็ออกจากความทุกข์ไม่ได้ นี่คือวิดีโอค่ะที่จะช่วยให้คุณนะคะ สามารถผ่านในแต่ละวันไปได้ด้วยความรักความสุข แล้วก็ความสงบสุขจากภายในจริงๆค่ะ ถ้าใครหลายๆคนนะคะ มาถามหวายว่าครูหวายตอนนี้กำลังเผชิญกับปัญหาชีวิตที่หนักใจมากๆ จนทำให้รู้สึกว่าหมดพลัง ทำให้ในทุกๆวันไม่อยากที่จะลงมือทำอะไรเลย อยากจะนอนอยู่บนเตียงเฉยๆ ก็เลยรู้สึกว่าไอ้ความทุกข์พวกนี้เนี่ยมันกัดกินหัวใจทุกวันทุกวันจนพลังหมดแล้วนะคะ แล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้ว นี่คือดราม่าขนาดนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่หวายจะบอกพวกเราทุกคนนะคะว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ด้วยสิ่งนี้นั่นเองค่ะ คือคำว่าตื่นเต้นค่ะที่รัก อันนี้เป็นอันนึงที่ <coughs> เอาจริงเป็นสิ่งที่ทุกๆครั้งนะคะ ที่หวายเจอความทุกข์ใจ สิ่งที่หวายทำโดยตลอดก็คือว่า 1 เราจะถามคำถามกับตัวเองค่ะว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันทำให้ฉันทุกข์ใจขนาดนี้ มันทำให้พลังงานฉันตกขนาดนี้ ฉันกำลังทำร้ายตัวเองอยู่ใช่ไหม ถ้าใช่นะว่า เอาจริงๆไม่มีใครเนาะ ที่มาทำร้ายหัวใจคุณได้ ถ้าคุณไม่อนุญาตที่รัก คุณเป็นคนอนุญาตให้เขามาทำร้ายคุณเอง ดังนั้นวันที่คุณทุกข์เขาไม่ได้อยู่กับคุณ เขาไม่ได้มาปลอบโยน เขาไม่ได้มาใส่ใจ เขาไม่ได้มามอบความรักให้กับคุณ คนเดียวค่ะ ที่จะดึงพลังงานคุณกลับขึ้นมาให้เข้มแข็งสดใสและมีความรัก มีความสนุกในชีวิตได้ คุณคนเดียวเท่านั้นค่ะ ตัวเราเองเท่านั้นที่จะลงมือทำนะคะ เมื่อคุณตอบคำถามตัวเองนี้ได้แล้วว่า ฉันจะไม่อนุญาตค่ะ ให้ใครมาทำร้ายหัวใจคุณแล้ว คุณต้องกลับมารักตัวเองจริงๆ วิธีการในการกลับมารักตัวเอง leverage พลังงานตัวเองอย่างรวดเร็วก็คือคำว่าตื่นเต้น ซึ่งคำว่าตื่นเต้นทำยังไง คุณจะต้องมองหาค่ะทุกๆอย่าง ทุกๆโมเมนต์ ทุกๆขณะจิต อะไรที่คุณตื่นเต้น คุณจงตื่นเต้นกับมันให้ได้ ไม่ว่าคุณกำลังนอนอยู่บนเตียงจนตื่นเต้นกับการนอนนี้ คุณมาแปรงฟัน คุณตื่นเต้นกับเทคนิคในการแปรงฟันของคุณ คุณมาทำงานคุณตื่นเต้นกับวันนี้ค่ะ ว่าวันนี้ฉันจะมาตื่นเต้นกับงานที่ฉันทำ มันช่างสนุกสนาน มันมีความสุขยังไง หาทุกๆโมเมนต์ที่คุณตื่นเต้น ขับรถออกจากบ้าน คุณตื่นเต้นให้ได้ว่า วันนี้ฉันจะเจออะไรในขณะที่ฉันขับรถ ฉันตื่นเต้น วันนี้ฉันคุยโทรศัพท์ topic ที่ฉันคุยเนี่ย อะไรมันตื่นเต้นขนาดไหน หาทุกๆมุมในชีวิตให้คุณตื่นเต้นทุกวินาทีจิต ในขณะนี้หวายกำลังอัดคลิปหวายก็ตื่นเต้นค่ะ ถ้าคุณสัมผัสได้ มันจะเป็นพลังงานของความตื่นเต้น เมื่อคุณตื่นเต้นกับทุกโมเมนต์ทุกขณะจิต คุณจะดึงพลังงานค่ะของคุณกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ ด้วยความรักด้วยความหลงไหลด้วยความตื่นเต้นนี้ ที่ช่วย leverage พลังงานคุณค่ะ จากความทุกข์ใจจากความเศร้าหมอง มาเปลี่ยนพลังงานใหม่เป็นความตื่นเต้นณปัจจุบันขณะด้วยความรักด้วยความหลงใหลจริงๆ และเมื่อนั้นพลังงานคุณค่อยๆค่ะ เขาเรียกว่าเกิดโมเมนตัม โมเมนตัม โมเมนตัมทีละนิดของปัจจุบันขณะด้วยความตื่นเต้นด้วยความหลงใหลนี้ จะค่อยๆขยายพลังงานคุณค่ะ คุณจะ shift จะเปลี่ยนจากความกลัวความทุกข์มาเป็นพลังของความตื่นเต้นณปัจจุบันขณะนี่แหละค่ะ พลังที่ทรงพลังมากๆ พลังของปัจจุบันขณะที่ทรงพลังมากๆ มันจะช่วยค่อยๆขยายพลังงานค่ะ คอพลังงานคุณจะค่อยๆขยาย สนามพลังงานคุณจะค่อยๆขยายออกไปอย่างไม่มีขีดจำกัด คุณจะค่อยๆกลับมาทีละเล็กละน้อย แล้ววันหนึ่งคุณจะค่อยๆลืมไอ้เหตุการณ์เหล่านั้น ที่มันทำให้คุณเจ็บปวดอีกเลย นี่คือเทคนิคนะคะ ที่เวลาที่ไหวเกิดความทุกข์เกิดความกลัว แล้วไหวทำสิ่งนี้ค่ะ อยากให้พวกเราทุกคนฝึกนะคะ ลงมือทำในเรื่องนี้หาทุกๆโมเมนต์ที่คุณตื่นเต้นที่คุณหลงไหลค่ะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลคุณรอดูนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอสาระดีๆแบบนี้ในเรื่องพลังงานจิตวิญญาณนะคะ กดติดตามไหวค่ะในช่อง TikTok Facebook และ Minim Studio <laughs> ช่อง TikTok Facebook และ YouTube นะคะ <laughs> ใน Minim Studio ค่ะ ด้วยความตื่นเต้นค่ะ พูดผิดพูดถูกและเจอกันค่ะ